ที่สุด
เรียบร้อยนะคะพร้อมโดบเลยวันนี้
ก็เอามาให้น้องใช่ใช่เอามาให้น้องๆทุกคนค่ะ
เดี๋ยวก่อนเข้างานพี่ขวัญน้องขวัญค่ะหมุนหมุนสักรอบหนึ่ง
ใช่
หมุนนี่
นี่สวย
นี่เป็นไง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  เป็นไง และที่สำคัญนะเมื่อเย็นนี้ฝนตกหนักมากแต่น้องขวัญมาถึงที่นี่ปุ๊บเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางแม่
ใช่ โอ้ยสาธุค่ะ
สาธุจ้ะ
หนูขอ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 ต่อ
วันนี้พี่ขวัญจะเอาเท่าไหร่ดีคะ เท่าไหร่ดีคะวันนี้
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เจ้าที่จะประทานให้แต่ว่าต่อไปโปรเจกต์ต่อไปหนูเตรียมรอแล้วนะเซรั่มทาหน้านะคะของขวัญนะคะ แล้วก็เซรั่มใส่ผม
ผม
แล้วก็อะไรอีกอะ cushion กับพี่สูกำลังจะมาติดตามในเพจ
cushion เลิศมาก ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเลยนี่ cushion พี่ทาตั้งแต่เนียนแกวกเล็บ
ติดตามในช่องนี้ได้เลยนะคะใช่
ใช่นี่ทาที่คอคือแบบยังอยู่เลยอ่ะ
โอ้ใช่ไม่ไหล
ไม่ไหลด้วย
cushion ของหนูอ่ะหนูทำมา2 ปี develop กว่าจะได้สูตรนี้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ
ตื่นเต้นอ่ะ
กดแชร์
แค่หนูก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยากขายแล้ว
ไว้นะค
อยากขายแล้ว
ว่า
ะ
อ่ะ
ได้แป๊บนึงเมื่อกี้หนูโทรไปหาพี่เขาพี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เรียกประชุมให้เลย
ค่ะ รอด
ประชุมกันตอน3 ทุ่มเมื่อกี้เลิศมาก
พอเมื่อตอนบ่ายเรากำลังจะทำงานกลุ่มมาทำงานกลุ่มกันไปแล้ว
ใช่เราทำงานกลุ่มกันค่ะคนไหนที่อยากได้
ค่ะ
product ในยูซี่ของขวัญนะคะ สามารถติดต่อพี่ๆในนี้ได้เลยค่ะ
ใช
เพราะว่าต่อไปหนูจะไม่ขายแล้วหนูให้พวกพี่เขาขายแล้วหนูก็จะ
่
support ในการที่หา product ดีๆมาให้แฟนคลับแฟนละครทุกคน
พี่บอกน้องขวัญมาเย็นนี้คือน้องขวัญไม่ต้องทำอะไรเลยแค่หาสินค้าดีๆแล้วก็เป็นคนใช้แล้วก็คอยดูสต็อกแล้วเรื่องขายปลีกเป็นหน้าที่ของพี่ผู้ตัวแทน
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวหนูจะเป็นคนแพ็คของให้ด้วย
โอเคเลิศค่ะเห็นไหมคะน้องน่ารัก
เลิศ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 
ครบ
มากโอเค
เลิศ ค่
วงจร
นี่เรากำลังมาถึงบ้านน้องเจนนี่กัน
ะ
พี่เติ้ล
แล้วโหดูดิโออาใหญ่โตมากเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่
ขนลุกเลยอ่ะ
บ้านข้างๆมีไหมนะ
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาเต็นท์ดีเราอยู่แบบว่าพอเพียงเพราะว่าสนามยังว่างอยู่
กระเป๋าได้ไหมเติ้ล ของกู ด้วย แยกขวัญเขามีตะกร้าไหม มีตรงนั้นกำลังสร้างนะคะ
ไปค่ะมาแล้ว
อะไรนะคะ
เขากรี๊ดกันแล
กินอะไรแล้วเข้าไปจอยไปเค้กกับเขาไหมเราก็ตื่น
้ว ได
เพราะ
้
เต้น
ว่ามันดีมากเลย
น้องกอตี้พี่เพชรพี่เพชร
ยังไงล่ะลูก
พี่เพชร
มาแล้วพี่ขวัญมาแล้ว
ลูกสวยมาก
มากลูกฉันทาลิปตามที่เธอบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สีอะไรสีอะไรเบอร์อะไรอันนี้เบอร์ 7ป่ะ
สีชมพูสุดเบอร์04ปะวะศูนย์อะไรวะชมพูอ่ะ
โอ้ยสวยอันนี้04ไม่ใช่เลยอันนี้น่าจะเป็น07 07ใช่
07เห็นไหมฉันลืม อุ้ยอันนี้ศูนย์อะไรจ้า
ใครรออยู่พี่ขวัญมาแล้วนะ
03ค่ะอันนี้เบอร์03กับเบอร์07ผสมกัน03เป็นขอบค่ะแล้วก็ทับข้างในเป็นสี07
เลิศมาก
ลิป matte ของยูซี่เราอย่าทาแค่สีเดียว
อ่ะฉันกำลังจะเกี่ยวเดี๋ยวฉันเกี่ยวเลยฉันเกี่ยวตอนนี้เลย
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
ลิป matte เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยลิป matte ใช่ไหมลูกลดราคายังลดราคายังลูก
ใช่ใช่ใช่ ลดแล้วลดแล้วลดยังเอ้ยไม่ได้ลิป matte เดี๋ยวไปรอลดแต่อันอื่นอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
เอ้ยลิป matte ลดได้เลยก็ได้ต้น
อ่ะกูงงมากเขารอซื้อตรงนี้เลยลูก
ทุกคนลิป matte เอาลดเลยปะ
ทุกคนแป๊บนึงนะปักตะกร้าให้นะซื้อตรงนี้เลยมา
ลดเลยซื้อตรงนี้ลูก
น้องกอตี้สวัสดีจ้า
ไม่รู้ฉันปักก่อน
สวัสดีค่ะ
ฉันซื้อฉันกดแล้วฉันไม่รู้
โอ้ยอยู่ไหนกดเลยกดเลยถ้าเกิดว่าพวกเราวันนั้นกดอ่ะเรามารวมมีที่น้องเติ้ลนะ
หมดหรือยัง แมทคือตัวไหนคะ
อารวมบินเติ้ลจ้ะ
ตัวเมื่อ
รวมบิน
เอาลิป
กี้ใช่ไหม
เติ้ลจ้ะ
ไหนลิปกลอสหรอ
เติ้ลเติ้ลเติ้ลเอาเติ้ลเติ้ลกดเปลี่ยนราคาลิป matte ไปเลย
เธอกดทุกอย่างที่ฉันเกี่ยวจ้ะ
เปลี่ยนไปเลย
ตอนนี้ยายเติ้ลงงจ้ะเพราะถือแอร์เมสที่ฉันถือจ้ะ
ไม่แล้วคือน้องเติ้ลหัวเราะคือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง match เอาอย่างอื่นที่มันได้ก่อนลูกมันจะงงล่ะกดค่ะทุกคนกดทุกอย่างที่มีตอนนี้ค่ะ
เอาเหรอ ไม่ต้องทีเดียวก็ได้กดเลย
เธอรู้ไหมน้องไบร์ทเขาฝากเขาบอกว่าฝากเธอได้ไหมวันเนี้ย
ไม่ว่าฉันขึ้นอะไรก็แล้วแต่ซื้อเลย
อะไรอะคะ
เขาจะฝากเธอด้วยวันเนี้ยน้องไบร์ทอะแบรนด์ซิสไง เขาจะฝากวันเนี้ย
ฝากทำอะไร
ฝากขึ้นเลยทีเดียวจบ
ได้เลยอยากขึ้นอะไรนะคะสามารถขึ้นได้เลยเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเต็มที่
อ่านั้นกดตอนนี้ก่อนเดี๋ยวไปกดในนู้นไม่ทัน
กดเลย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 ค่าตัวไม่ต้องมีแล้วช่วยกันไปเลย
เดี๋ยวไปกดตรงนู้น อุ้ยตายแล้วเธอมันน่ารักจริงๆแล้วคนน่ารักอย่างเงี้ย
ใช่ เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปใครได้ยินเพลงนี้ไม่เด็กแล้วนะ
ยายขวัญ
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
ยายขวัญ
พี่ขวัญรอรับงานนะเดี๋ยวหนูดิวงานให้
ยายขวัญ
ได้เลยปรบมือค่ะ
รู้ไหมว่าหนูดิวงานไปเท่าไหร่เกือบ150 แบรนด์
เธอซื้อ
ไปค่ะเดี๋ยว
แล้วคนวิ่งถามหามีดาราคนอื่นอีกไหมครับปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว
ให้ไวจ้ะ
ได้แล้วเดี๋ยว
หนูส่งงานให้เลย
อ่ะอันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนเธอ
ส่งงานมาได้เลยติดต่อน้องฟอร์ตี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ขวัญจะเอาเต็นท์มาตั้งอยู่ข้างๆบ้าน
ที่รักกดเซรั่มให้หมดตอนนี้นะคะอีก
ดิว
300
น้อง
ค่ะหนูราคาพิเศษไหม
อีก 300ขวดเธอดูนี่นะ
ราคาพิเศษ
จึงพิเศษกี่แบรนด์
พี่ทาเซรั่มลงไปแล้วใช่ปะ
จะพิเศษ 50แบรนด์
เยอะไปคือกะเอาหมดเลยเหรอ
ไม่รู้เขาไม่รู้
เรา
อันนี้เซ
ว่าเอากี่
ต้องบอกแค่
รั่ม
แบรนด์
2แบรนด์พอ
รสแกะ
2แบรนด์พอ
แต่จริงๆรับหมด
นะคะสกินแคร์ผิวนะเซรั่มตัวนี้ดีมากที่รักสำหรับคนผิวแพ้ง่ายคุณแม่ท้อง
ให้พิเศษทุกแบรนด์
ไอ้นี่คือขนาดไม่ไปอยู่ข้างในยังปวดหัวขนาดนี้เลยอะ
ใช้ได้นะคะ กดไปได้เลยที่รักว่าเขาทำโปรมาให้พิเศษลูกแบรนด์ซิสเป็นแบรนด์ดังค่ะ
หนูไม่ได้มา3 วันเลยนะหนูมาแค่
ที่รักกดไปเลยนะ 150
สวัสดี
วันแรก
บาท
ค่ะ
วันสองแล้วหนูก็หยุด
สวัสดีค่ะ
ส่วน
สวัสดีค่ะ
เลิศมากพี่ขวัญพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแต่พี่ขวัญฉันจะถามเธอว่านี่
เดี๋ยว เหนื่อยพูดไม่ทัน
ลิปเธอ ตัวอย่างลิปอยู่ไหนเธอไม่ถือลิปแล้วเธอจะขายยังไงล่ะ
ค่ะ
ลิปก็เอานี่ก่อนเธอ
ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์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 
ยูซี่คริสตัลก่อนเอาคริสตัลมาก่อนลูก
ทุกคน
ต้น
คริสตัล
ปักยูซี่เร็วทุก
เอาตะกร้าลิฟต์ matte ไปเลย
เธอฉันขายของอยู่
คนปักยูซี่เร็ว
ปักไปเลย
ตอนนี้ฉันขายของแล้วนะจ๊ะแล้วตอนนี้เอานี้หมดก่อนจ้ะเมย่าเธอเข้าใจไหมเธอต้องทาแล้ว
ไม่เป็นไรแค่ไปในนู้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเตะทีเดียวเราก็บอก
แต่ทาที่มือสิแต่ลองทาที่มือเซรั่มรสแกะจ้ะ
กดเปิดไปเลย วันนี้อยู่กับพี่เขาไปแล้วอันไหนวะ
รสแกะนมแพะจ้ะรสแกะและนมแพะจ้ะ
แป๊บนึงนะทุกคนขอหาตะกร้าแป๊บนึงนะ
อ้าวทำไมมันหายไปเลยอ่ะ
มันดีจ้ะ
เดี๋ยวนะ
มันซึม
มันซึมจ้ามันซึมจ้ะ
คือช่วยเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไว
ตอนนี้เติ มค่ะเติมหาของไม่เจอมาแล้ว
แบบแล้วเนื้อ แบบไอ้นี่แบบละเอียดมากดูสิ
นี่ดูสิเลิศมากเห็นไหม
คือความกราฟความ gloss skin แบบความ
กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยอะมา
ใช่
แบบ gloss skin แบบคริสตัล
อ๋อใช่เธอต้องกดเลย
อ่ะ
นี
นะจ๊ะ
กดเลยกดเลย
่
กดเดี๋ยวนี้จ้ะเอาลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วจ้ะ
รีบมาแล้วโอ้โหคนดูแบบมันจะ
มาแล้ว
กดในตะกร้า
ไม่หยุดเลยแม่
อ่ะลิฟต์
ได้เลย
โอ้โ
อันนี้
มาแล้วจ้ะ
ห
อ่ะทุกคนลิฟต์มา
ลิปเปอร์เจ็ดลิปเปอร์เจ็ดลิปเปอร์เจ็ด
อ่ะพูดลิฟต์จ้ะพูดลิฟต์จ้ะ
flash sale ลิปคือเยอะมาก
ลิป matte ลิป
อ่ะ
matte ของขวัญนะคะเป็นลิป
อ่ะลิฟต์มาแล้วแล้วฉันเกี่ยวอะไรอยู่ลิฟต์
เรา
เราไม่ไปนั่งข้างในจริงเหรอ
จำได้ไหมเราไม่มีตะกร้าเราพูด
ไปนั่งนู่นสิต้องไปนั่งนู่นเพราะตรงนี้เขาไม่ให้ข้าวก่อน
นั่งไหนอ่ะ จริงเหรอ
คนมันเยอะไปตรงนู้นก่อนเขาบอก
โอเคโอเคโอเค
อ่ะไม่แต่เธอจะคุณแพทไม่ตกไม่
มีพี่ลี่อยู่ข้างในพี่ลี่ยายลี่อ่ะ
จริงๆไม่ตก
เหรอ
ลูกตกไม่ได้
ไปนั่งรอด้วยกัน
อ่ะลิป
ค่ะ
ไหม
matte ทุกคนกดไปได้เลยค่ะลิป matte วันนี้ขวัญใช้2สีในราคาพิเศษนะคะ
เอาแต่แมทกูอยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้จะร้อน
จะเป็นลิป matte เบอร์7 กับลิป matte สีเบอร์
ไม่งั้นแตกดูหนูที่สภาพ
3นอกนั้นเราจะมีลิป matte ทั้งหมด10เบอร์ทุกคนกดได้เลยเป็นลิป matte
ปักตะกร้าแล้วจ้ะทุกคน
ที่รักตอนนี้ปักตะกร้าแล้วนะ
เป็นลิป matte ที่ติดทนมากเลยค่ะยิ่งทายิ่งบำรุง
ที่บ้านหนูยายกับหนูก็ใช้
ไปแล้วใครถือ
จริงเหรอ
จริง
คนไหนที่อายุเยอะๆนะคะคือพอเวลาโตขึ้นเราจะมีริมฝีปากที่บางใช่ไหมเพราะว่า ริมฝีปากบางจากอายุเยอะ แล้วก็ริมฝีปากก็จะย่นตกร่องด้วย แต่ว่าทีเนี้ยลิปของขวัญเราเป็นลิปเติมฟิลเลอร์นะคะ เราสามารถทาทับได้เลย แล้วก็สามารถวาดตามริมฝีปากในทรงรูปแบบที่เราต้องการได้ด้วยค่ะ
ยายหนูทาสีแดงทุกวันเลย
ใช่ผู้ใหญ่จะชอบทาสีแดง
ใช่ เพราะว่าเขาอยากปากแดงจะได้มีแรง ในการใช้ชีวิต
ไม่แดงไม่แดงไม่มีแรงเดิน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวขวัญจะโชว์ให้ดูลิป matte ของขวัญนะคะ เราสามารถเอามาทาสีที่แก้มได้ด้วยค่ะ นี่สองอันนี้วันนี้ที่ขวัญทาสองสีนี้เห็นไหมคือเป็นสีน้ำตาลเป็นสี neutral แบบนี้ค่ะ นี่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 
ทุกคนชอบลิปแบบไหนก็ดูในตะกร้าเอาได้เลยนะของพี่ขวัญ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราไป swatch สีกัน แล้วเรามีปากกามาเขียนด้วยว่า number เป็น number อะไร
อ่า
โอเคไหม
บาเรา move ไหม move ไปรอข้างในเพื่อที่เราจะได้ไม่ร้อน
ได้ พี่อ๋อ เราเอาM150มาฮะ ขอตี้พี่ฝากเอาไปให้น้องๆหน่อยได้ปะ
ข้างในหรอ
ให้เยบูไม่เลยเพราะพี่บอกน้องบูว่าพี่เอามาฝาก กับพวกน้องๆเจนนี่อ่ะ
ได้เลยได้เลย
ชีวิตก็ลอยค่ะ พี่ไปรอในนั้นนะตอน อะไรอ่ะถ้าไปอยู่ทำไมคนเดียวอ่ะ คุยคนเดียวเหรอคุยคนเดียว
ไม่คุยคนเดียวเนาะก็คือแบบว่างง
อ๋อคุยคนเดียวได้เลย
ก็คือตะกร้า matte มันไม่มีเนาะตรงเนี้ยตะกร้า matte อยู่ไหน
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่แล้วลดยางตะกร้า matte ลดยาง
รถแล
อ่ะลด้แล้วมาไหนล่ะ
ว เดี๋ยวก่อน
มันหมุนไง
เน็ตที่ไหนอะ
เน็ตที่นี่แหละรอแบบมาแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะ
เน็ตอะไรอะ โอ้โห ปักตะกร้าเป็นร้อย
อุสามณี อุสามณีฉันเป็น live creator จ้ะ
คุณพระ
แป๊บนึง
นี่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 ไงคะนี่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 
เพิ่มแล้วหนึ่งแล้วลดได้ยังลดได้ยัง
แล้วกด favorite ไม่ได้หรอ
favorite เลยเหรอลด
ใช่กด favorite แล้วปัก pin
อุ๊ยทำไมลดแล้ววะนี่หรอนี่หรอ
ลดอ้าว นี่
matte liquid นี่หรอ790หรอ
ใช่ต้นนี่ลดแล้วเหรอ ฮะ
อยู่บ้านพี่เจนนี่ค่ะเธอ
อยากต้นไม่ยอมลดไป ต้นไม่ยอมลดไปข้างในไปข้างใน
เติมตัวก่อนเข้าใจไหมล่ะ นี่เธอต้องเอาพวกนี้นี่ที่ลดอยู่แล้ว 149นี่
ถ้าใครอยากให้ลดนี่มากดดันนี่เลยค่ะเติ้ล
เราไปหาที่รถกัน
เติ้ล นี่มากดดันน้องเติ้ลเลยค่ะพี่ขวัญบอกว่าให้ลดเติ้ลบอกว่ายัง เขาเรียกชีเติ้ลเขาเรียกชีเติ้ล นี่คือสโมสรของเขา แล้วก็ข้างในก็จะมีคาดว่า คนเยอะมาก
เยอะมาก
เราจะเอายังไงดีอ่ะ คือบ้านน้อง
น้องไบร์ทอ่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็น้องเขา
พี่เติ้ลหนีเลยนะ
ไลฟ์
ไม่ประเด็นคือหนักตอนเนี้ย อยากปรับ
เราก็ แต่ตอนนี้นางสวย
ของ
ถ่ายถ่าย
ซื้อมาอยู่ใกล้ๆบ้านน้องเจนนี่ไงว่ากำลังใจเรา
จริง
แรงเลยใช่ไหม
ใช่เน็ตน่าจะดีเพราะว่าอยู่ที่บ้านขวัญก็คือเน็ตแบบนี้เหมือนเต้นแรปเปอร์ตลอดเวลาเลย
ออร์แกนิกเซรั่มนะคะเป็น
พี่ขวัญก็เอาปลั๊กพ่วงที่เอามาก็เสียบบ้านพี่เจนนี่
แต่เขาบอกว่าไม่ให้เข้าอ่ะจริงเหรอเขาไม่ให้เข้าหรอ
ยังไม่ถึง คนมันเต็มครับ คนเยอะมาก
คิวพี่ขวัญนะเลยไปแล้วพี่ขวัญตอนนี้กี่โมงอ่ะคิวพี่ขวัญนะ 2 ทุ่ม
สี นะลองได้เลยนะเพราะว่าประเด็นอะ
อันนี้4 ทุ่มแล้วเหรอ
อยาก
พี่ขวัญลอง
พี่
พี่ขวัญลองไป
ช่วยเอาใช่ไหมคะที่รักตัวนี้
ตามเขาดูไหมครับ
ปะ
เป็นเซ
มัน
คิวพี่อะ2 ทุ่มพี่เอาหน้าไปใกล้ๆดีไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าถึงคิวพี่แล้วโทรมา
ใครจะมานั่งโทรให้
พี่ไปบอกเขาก่อนว่าพี่ถึงแล้ว
ได้
เห็นไหม อุ้ยตายแล้วฉันได้อานิสงส์ไฟเขาเนาะเหมือนมีทีมงานคุณภาพเนาะอยู่ดี
เพราะวันนี้หนูก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายเหมือนกันไม่ได้มา3 วันแล้ว
เออ
เพราะหนูวันแรกกับวันสองกำลังดีคนไม่เยอะแต่พอวันที่3 คนจะพูดไม่ไหวแล้ว
เธอฉันเหมือนมีเธอดูสิมีไฟผ่ายิ่งใหญ่เลย เห็นไหม
คนเยอะ
ฉันไม่ต้องเอาไฟมาเองจ้ะเธอ
และนี่ก็คือพี่ขวัญก็คือเดินถือลิฟต์ตลอดเวลาเลยอย่างนี้
แล้วฉันมีคนช่วยถือกระเป๋าด้วยจ้ะ ถือก่อนนะจ๊ะถือไปก่อนนะจ๊ะเติ้ล
ถือไปก่อนถือไปก่อนทุกคนถ้าอยากได้ลิปพี่ขวัญยูซี่นะจ๊ะกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยเพราะว่า
งง
flash sale หนักมากเอาจริงๆลิปพี่ขวัญแล้วปกติราคาสูงมาก
เธอกด
แต่ว่าสินค้าใช้ดีนะต่อให้สูงแต่ตอนนั้นคือราคาถูกมากอะแก
ต้องทำโปรจ้ะต้องทำโปรจ้ะขอบคุณมากทุกคนนะคะทุกคนซื้อได้เลยทุกตะกร้านะทุกขวัญก็พี่ขวัญทำนะโปรลิขสิทธิ์เธอเลือกเอาเลยจ้ะดีทุกอันจ้ะที่รัก
พี่ถ่ายตรงนี้เหรอ
ดีทุกอันได้เลยพี่แบบเรียวๆเลยค่ะ
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไม่สวย
ได้ได้เลยนะคะที่รักค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้
อันนี้นะที่รักพี่แนะนำนะแนะนำตะกร้าสี่ก่อนนะคะใช่ค่ะแนะนำตะกร้าสี่เลยนะคะสวัสดีค่ะ
confirm เหมือนเป็นเจ้าของบ้านอีกแล้ว ไอ้ถึง
แนะนำตะกร้าสี่ก่อนนะคะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนอะไรอะ แนะนำแล้วเราก็ไป
ฮัลโหล
รถเขาหรอ
เดี๋ยวพี่
ไปแล้วไปแล้วไป
ได้หรอ
ขอถ่ายมุมนี้ด้วยนะ
แล้ว
ที่รักแนะนำตะกร้าสี่ก่อน
รถสวยมากทุกคน
เธอปากยางมันไม่
ฮัลโหล
ปักแล้วปักแล้ว
นี่เลยค่ะ
ทุกคนนี่เซรั่มเลยนะซื้อตะกร้าได้เลย
กดได้เลยค่ะ เจอพี่แพตตี้ที่อยุธยาผิวดีมากๆใช่ค่ะพี่ใช้แบรนด์ซิสนะ
ได้แล้วเหรอพี่สวยหรือเปล่า
ผิวจริงของพี่
เดี๋ยวนะ
บาง จริงๆพี่ใช้ทั้งครีมซิทั้งบางแต่พี่ไม่ได้เอาสินค้ามาพี่กลัวปากแล้วมันจะเป็นอะไร
199และ1แถม1ด้วยแก
อุ๊ยอันนี้หรอ
ใช่ไหมตะกร้านี้1 แถม1ใช่ไหม
แรงมากอ่ะ แต่งก็ไม่รู้ว่าเธอ
1แถม 1 จาก390
แต่แล้วแรงมากเลย
1แถม199 บาทจากกดไปเลยกดไปเลย
แต่อันเนี้ย
กดได้เลยจ้ะทุกคนเซรั่มดกแกะ
เธอจะกดให้หมด100 ขวดเนาะเพราะว่าฉันก็จะได้
รายงานกดรายงาน
ทำไมกล้องมันแปลกๆอ่ะ
ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะที่รัก
มันมืดจัง
ใช่
อันนี้ไม่ใช่แบรนด์พี่นะที่รักกด
กดรายงาน
พี่เติ้ล
เลยนะ150เองค่ะคือ 1ขวดอะพี่จะบอกว่าตัวนี้มันเป็นพลาสมา
พี่เติ้ล 9,800แล้ว จะหมื่นแล้ว
อันนี้ได้แล้ว
แล้วก็เป็นตัว
ก็คือที่ถือ
เซรั่ม
เราจะถ่ายคลิป
โอเคได้แล้วค่ะ
ทำให้ผิวเราเป็นไงเธอดูผิวพี่สิ
เดี๋ยวนี้คุณเจนนี่ขวัญมา
พี่ใช้หลายตัวนะพี่ต้องบอก
หมื่นแล้ว
น้อง
คนดูหมื่นแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะคะใช้หลายตัวมากแต่หน้าที่ฉ่ำเลยอันนี้หน้าสดของพี่เนาะ
ถ้างั้นพี่ไปรอตรงนู้นได้ไหมฝากบอกน้องหน่อยว่าพี่มาแล้วว่าพี่ไปรอตรงนู้น
และดูทาปากของพี่
เหมือนเขาทราบแล้วว่าพี่ขวัญมาแล้ว
ต้องบอกว่าซิสน่ะมันเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อ
อ๋อบอกในไลน์แล้ว
คิวต่อไปปะ
เรื่องของตัว
ใช่
เพราะว่า
อ๋อนี่พี่วี
มีนมแพะรกแกะ
ใน
พี่ขวัญคิวไหนอะ
ทุกคนก็คือแบบว่าบอก
อ๋อ
พี่ขวัญคิวไหน
ในไลน์แล้วตอนนี้ฝั่งนี้
จะคิวไหนกี่โมง
ฝั่งนี้
เนี่ยคนในไลฟ์บอกว่าเจนนี่รู้แล้วค่ะว่าพี่ขวัญมาแล้ว
ทาเช้าหรือก่อนนอนได้ทั้งเช้าแล้วก่อนนอนเลยค่ะที่รัก
แล้ว
ตัวเนี้ยถ้าน้องซื้อ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเขาไลน์มาบอกเหรอ
อย่างนี้ไหม
มันใช้ดีมากที่เราเข้าใจคำว่า เซรั่มรกแกมันเป็นอะไรที่ มันราคาต้องสูงกว่านี้ไปไหนเยอะ
พี่เติ้ล
ไปแล้วเหรอ
ไหวปะ
คิวยาวไปรอนู่นก่อนเลยคิวยาวไปรอเขาบอก
เขาตอบว่าคิวยาว
ตะกร้าตอนนี้นะคะ
ปักอยู่ปักอยู่
ระหว่างที่รอเราก็ไลฟ์ขายของเรา
ซิ่งลิปคอลลาเจนมันปักอะไรพวกนี้ยัง
ลูก
ปักหมดแล้ว
งั้นมีกว่า มันจะมีห้องตรงนู้นนะคะห้องตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปกดน้องขวัญไปนั่งไลฟ์ได้เลย
ได้แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถกด ตะกร้า cleansing นะคะลิปคอลลาเจน
ขอท่านเจ้าที่หน่อยนะคะ
พอแล้วคุยกันแล้ว
ไวแล้วนี่
พอแล้ว
เจ้าที่อยู่นี่
อยู่บ้านเจนนี่
ลูกไปไหว้เจ้าที่ลูกโอ้โห
ถ้าเกิดว่าคือหนูมันไม่ได้ขอยอดเท่าไหร่แต่เพราะว่าของในสต็อกหนูมันไม่ได้มีเยอะ
ที่เราจะมารับไหมอ่ะมันอยู่ตรง
เราจะต้องวันนี้เราต้องคลังแตก
เพราะว่าของหนูว่าเป็น
แกนบางกอก
อย่างน้อยขอแค่บอกว่าให้ถึงไปกี่ออเดอร์ตามที่เรามีเอาหมดสต็อก
แกนบางกอกดอนเมืองแจ้งวัฒนะ
product เลยแล้วเดี๋ยวหนูไปกินมา3 วัน
อ่ะบอกเลย
อยากให้กดนะ เพราะว่าราคามันดีมากเลยค่ะที่รัก
จริงทุกคน
ถ้าไม่ได้มารับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับรังสิตก็ได้ทั้งนั้น
ขอที่สั่งมันมี ทุกอย่างว่าจะลิป matte ลิปกลอสลิปอะไรก็แต่เห็นตะกร้าจิ้มได้เลย
ที่รักลอง search ก่อนสิมันอยู่ฝั่งดอนเมือง ใช่เขาถามว่าที่รักอ่ะเผื่อจะเขาจะไปนอนบ้านพ่อ อืม ถ้างั้นเธอก็มารับนะ
แน่เลย
ไปค่ะเราเฮงไปด้วยกันค่ะ
ใช่หมู่บ้าน
น้องขวัญ จะมีห้อง
อ๋อหน่อยค่ะจิ้มตะกร้าหน่อย
พี่กุ้งนำเลย
หมื่นแล้ว
นะคะวันนี้คือ
มีคนรอดูนะ
เดี๋ยวเขาบอกตอนเลิกเลยอะ
เป็นวันดีวันเลิศวัน
น้องขวัญไปทางนี้เลยเดี๋ยวเราไป
ตามแม่กุ้งเลยครับ
นั่งห้องแอร์นิดนึงเดี๋ยวเราร้อน
ไม่มันรับตรงนี้ไม่ได้ไงก็เขายังไม่ได้ไลฟ์เลย
ปากยัง
ปากฉ่ำปากฉ่ำไม่เท่าไหร่แล้วให้ดูว่าหน้าไม่มันนะคะ
หน้าไม่มันไม่ลอก ไม่ลอก
เอาก็มาเดี๋ยวขวัญถือเอง มาค่ะ อันนี้ก็กล้องของขวัญเอง มืดแล้วมืดแล้วทุกคนกลับมากลับมากลับมา อันนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในห้องนะคะ แล้วก็ตัวลิฟต์ของ
ให้เห็นมันจะมีตัวแลตัวหนึ่งที่ห้ามเห็นก็ห้ามเห็นนะคะ
มีอะไรนะพี่
ตัวแล
ไม่ต้องแพนถึงใครจบ
ตัวแลคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องแพนไม่ต้องแทนใคร
คือใครอ่ะ
มีเยอะแยะมากมาย
นั่นแหละเข้าไปก็รู้เองว่าไม่ต้องควร
อ๋อ สวัสดี พี่บิ๊กด้วย
แล้วคนมาลุมอะไรอ่ะเจนี่
เดี๋ยวเราเดินเข้า
นี่หรอ แวะไปทักทายพี่ลี่ไหม พี่ลี่อยู่นี่ เอาพี่หนึ่งน้ำตาอยู่นี่
พี่ชายมาปะ ปะ
ที่หนึ่งวันนี้อ๋อมีหลายโซนเหรอเพิ่งรู้ว่ามีห้องอื่นด้วย
เดี๋ยวเรากำลังเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้พอถึงแล้วเมื่อกี้เจอพี่วิกกี้นะค
เปิดกลางที่นี่เขาจึ้งนะเนี่ย
ได้อยู่แล้วทุกคนค่ะไม่ต้องรอเข้าตรงนี้ได้เลยจะได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะ
ะ แล้วก็พอเจอพี่วิกกี้เสร็จแล้วเราก็ถามถึงพี่ชาย แต่ว่าไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปไหนอะ
ห้องนึง
เราจะไปไหนดีตอนนี้ก็คือเดินวนหาที่ลงไม่ได้งงมาก
เรามาได้แบบง่ายๆแบบ
นี่ค่ะ
ก็คือกดซื้อได้เลยตอนนี้ว่าพี่ใส่ให้เขาใส่สต็อกไว้
คุยคนเดียว
ฉันก็คุยไปเรื่อยๆไงฉันรอโปรโมชั่นลิป matte
อ๋อคุยไปเรื่อยๆไปเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
ฉันรอโปรโมชั่น lip matte อยู่
วันนี้เอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่ทุกคนที่อยู่กับขวัญนะคะ เราจะไม่ไปไหนแล้วเราก็จะกินนอนไลฟ์อยู่ด้วยกันไปเลย
มันถ่ายอะไรอ่ะ
เราอยู่นี่แหละไม่ต้องนอนลูก
อยู่กัน ใช่อยู่กัน
พี่เดินกลับกล้องให้หน่อย
ไปเลย
พี่เดินกดกลับกล้องให้หน่อย
นี่ของขวัญ
กดกลับกล้องให้หน่อย
จริง
เลิศ
เขาอยู่กันถึงเช้าจริงนะ
ใช่
ได้คิวยัง
พี่ยา 6 โมง
เช้า 6 โมง
รับรองไม่ให้น้องขวัญโดยเฉพาะเลยนะคะ
แรงมากขอบคุณค่ะแล้วอยู่กันพอไหมคะ
เดี๋ยวเราเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องรอก่อนเพราะเราจะขึ้นไลฟ์
ทำไมห้องเรามินิสุด
เราอยู่ด้วยเขาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่เป็นไรเพราะว่า
สวยมากค่ะน้องขวัญขวัญสวยจริงๆนางเป็นคนสวยลูก
เราสวย คือเราสวยอ่ะยังไงเราก็อยู่ที่ไหนก็ได้
นางเป็นคนสวยขวัญนะนางเป็นคนสวยมากนะคะ
ปากงามๆนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
หนูซื้อลิปสติกขวัญด้วยค่ะขอบคุณ
เล็บหนู
ใช่ทุก
มาก
สวยพี่ต้องให้อย่างเงี้
คนจิ้มตะกร้าด้วยนะ
แม่ลูกเลิศมากค่ะก็คือซื้อเซรั่มด้วยแล้วก็ซื้อเซรั่มทาหน้าทาผิวดีก็ทาลิปลูก
ย
นะคะผู้หญิงเราจะมาทาลิปอย่างเดียวก็ไม่ได้ทาหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
พี่เยอะเดี๋ยวพี่เก็บของหมด
นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
งาน
ตรงเก็บว่า
มาที่นั่งเลยตรงนี้ นะคะ
พิสูจน์อ่ะ
มา เดี๋ยวเธอ
ต้องอยู่ไหน
เราเปิดแอร์ยัง
ฉันคิดว่าฉันต้องไปเอาไอ้นี้ปะวะขาตั้งมือถืออะ
เปิดแอร์ยังอ่ะร้อนทำไมห้องนี้ร้อน
เราเปิดแอร์ยัง
ขาตั้งมือถือ
ฉันก็อยู่ของฉันเงียบ
มาพี่เติ้ลขอกระเป๋าหน่อย
อยากได้ขาตั้งเลย
แม่ฝั่งนู้นเริ่มมีที่ว่างแล้วนะ
ตรงไหน
อย่างนี้ไหม
ห้องนู้นอะห้องเดิมอะ
กระเป๋าพี่อยู่ข้างบนขาตั้งให้
ขวานอย่างนี้ไหม
ห้องที่ห้องใหญ่อะเหรอ
หน่อย มีใครจะเอาอะไรขัดเอาขาตั้งป่ะ
เพราะอันนี้มันแออัดไหมล่ะ
ขาตั้งกล้องด้วย
เดี๋ยวเราอยู่ห้องนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ของพี
คนอ่ยู่เยอะไง
กระเป๋าจะเป็นกระเป๋า
ว่าแออัดเพราะ
ยาวสีดำ
ยานแล้ว
เขาลุกโต๊ะแล้ว
ของตำรวจอ่ะ
ใครลุกอ่ะ
สู้ตั้ง
อยู่ในกระเป๋าขาตั้งวันละแล้วก็ของป้อมด้วยนะ
ไม่รู้ เราก็ไปเสียบเลย
ขอบคุณมาก
หรอ
คือตรงนั้นไม่แออัดนะอันนี้เริ่มร้อนละ
ๆยายขวัญลิปสติกเธอขายได้แล้วนะฉ่ำเลยตอนนี้
อ่ะไม่ไปแล้วเว้ยอยู่นี่แหละ
ไม่ใช่เธอต้องทา
มา
มุมนี้
แล้ว
มุมนี้มุมดี
อ่ะอยู่มุมนี้ก็มุมนี้
อุ้ยใช่ไหมลูกยอดวิ่งใช่ไหมลูก
สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งสวอตสีกันค่ะ
ทำโปรค่ะทำโปรเนาะ
เติ้ลเปิดโปรเลยเติ้ลเปิดโปร
ที่สุดที่สุด
เธออยู่อย่างนั้นฉันอยู่อย่างนี้โอเคค่ะ
ที่สุดอ่ะแล้วเดี๋ยวโลชั่น
เตรียมตัวเลยเตรียมตัว
เอากระเป๋าหนูมากระเป๋าหนูมาก่อนทุกคน
กระเป๋าไม่ต้อง
ที่สุดอ่ะ
กระเป๋า
ที่สุดอ่ะ
เลิศ
กระเป๋าพี่ออกกระเป๋าไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าหนู
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวยืนหน้าไม้นะ
ขออนุญาตนะ
เป็นยังไงเธอมาเลยเร็วๆ
อันนี้นะคะจะเป็น tone up ของขวัญที่ขวัญใช้เอง
หยิบไม่ถึงอ่ะ
อันนี้โปรปะ
แป๊บนึงนะพี่
มีเสื้อไหม
No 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 it's okay ลูก
ไม่ ได้อยู่
ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามีชุดในรถอีกประมาณ8ชุด
ใช่เธอกดสั่งซื้อกันหรือยังจ๊ะ
วันนี้เพื่อเธอเลยค่ะ
เธอกดสั่งซื้อกันหรือยังจ๊ะตอนเนี้ยที่รัก
ที่สุดอ่ะ
นี่ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อุ้ยน่ารักมากไม่เธอต้องกดสั่งซื้อด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพอออเดอร์มันไม่เข้าใช่ไหมไลฟ์มันก็จะ drop ไง
ทุกคนกดสั่งซื้ออันนี้เป็นกูต้าของขวัญเอง
อันไหนเอามาเลย
เป็นกูต้าที่กันแดดนะคะนี่
เดี๋ยวสิรอกูด้วยเกี่ยวตะกร้าด้วยแป๊บนึง
พร้อมยังเปิดปักยังคะ
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน
เป็นกูต้ากันแดดและกูต้าผิวขาวแล้วก็ไม่ติด
อ่ะทุกคนรอจ้ะ
พี่ไอซ์มาแล้วนี่น้องขวัญพี่ไอซ์มาแล้วพี่ถามหา
ขนด้วย พี่ไอซ์สวัสดีค่ะพี่ไอซ์เอาแขนมาเร็วเดี๋ยวมาทาให้ดู
พี่ไอซ์สวัสดีครับอ่ะพี่ไอซ์มานี่เลยค่ะพี่ไอซ์มาก่อน
before after คือเราอ่ะเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวพี่ไอซ์อ่ะ
เธอใจร่มๆเนาะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
จะเป็นตัวแทนสำหรับผิวน้ำผึ้ง
ตัวยาม
คนไหนที่ผิว
หายเธอฉันผิวขาว
ผิว
ผิว
ผิวน้ำ
ค่ะ
ขาวผิวขาวผิวขาว
ผึ้ง น้ำผึ้งไหม
ขออาวอขออาวววเดี๋ยวนะ
นี่แล้วกลิ่นหอมมากนะเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนเราไม่ใช่แบบก๊อปแบรนด์นะคะเป็นกลิ่นหอมที่ติดทน
ไม่แต่ตอนนี้อ๋อในสล็อกตุ๊กมีสต็อกอยู่6อันนะคะอันเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบกดนะคะ
น้อยนะคะ อุ้ยแต่แล้วมันมี6 อันจ้า
มีอยู่6อัน
อาโชจ๋ายังไงจ๊ะทาหน้าทาตัวอ่ะทาตัวอ่ะ
โอ้ยแป๊บเดียวคือซึมไป
อันนี้ทาตัว
อาเธอทา
เลย
นี่ซึมเกลี่ยง่ายนี่
อันนี้ฉันจ้ะ
มีขนก็แบบว่านี่มาก
กดหรือยัง
อ่ะนี่เดี๋ยวฉันปากจ้ะฉันปากจ้ะตอนนี้โปร
ไหนเทียบสองข้างให้
นี่ดูนะ
มายัง
ดูหน่อยข้างกับทาที่ไม่ทา
ดูนะดูนะ
ไม่ใช่แล้วโปรมายัง
โปรมาแล้วอันนี้ให้ราคาโปร
อุ้ย 249 หรอใช่ราคานี้ปะ
204ใช่249 ค่ะ
ที่สุดอ่ะเฮ้ยจริงนะพี่ไอซ์
อุ้ยหอมมาก
คำๆนะ
บายบายบายใคร
พอมาเจอ
นี่
จะกดตะกร้า 4ของ
โลชั่นตัวนี้
อันนี้
ไบนะ
สว่างอ่ะ
นะขวัญเป็นคน
สว่างใส
สว่างเลยอ่ะจริงๆ
ขวัญมี ขนแขนนะแต่ว่าเราสามารถทาแบบนี้ได้
เฮ้ย
เธอมันลืมซูมมันลืมซูม
มันไม่ติดขน
เนื้อครีมเป็น
ยายเบนมาเร็วๆยายเบน
เหมือน
ยายเบนมาเร็วๆมาเร็วๆ
ได้ ทาซ้ำได้แล้วก็กลิ่นหอม
เหมือนเราอยู่ปากคลองตลาดอ่ะ
คนไหนที่แบบว่าอยากให้แบบว่ามีตัวหอมๆนะคะสามารถใช้ tone up ของขวัญได้เลยแล้วก็เป็นกันแดด
ที่สุด
ใช่แล้วตอนนี้ราคา
น้องๆเด็กๆสามารถทาไปโรงเรียนได้ด้วยไม่เหนียวผิว
ปกติ 390ตอนนี้เหลือ4หลอดสุดท้าย
เพราะว่าวันนี้ขวัญสต็อกมา5อัน
เอามาเพื่อ
โอ้
งง4หลอดสุดท้ายตอนนี้ขึ้นจริงๆ249บาทเธอเร็วๆ
เช็ดหน้าจอก่อนค่ะ
ให้ไวค่ะ เช็ดหน้าจอเลยนะคะ
ที่สุดอ่ะ
มันแลบ แป๊บนึงนะคะขอเช็ดหน้าจอให้คุณแพตตี้แป๊บนึงนะคะ
ฉันงงมาก
ผ้าเช็ดหน้าจอดูดีมากเลย
ว่าเธอได้เห็นกันแล้วใช่ไหมว่าเขาอะไรเช็ดหน้าจอฉัน
อ่า
งงมากเป็นความมงคลยิ่งนะคะ
อ้าวเห็นไหมคือวันนี้คือหน้าเราเงาเงาสวยๆแบบนี้นะคะมาจากแป้ง เอาให้ดูเลยคือเป็นแป้งของการ
ตรงนี้
วันนี้น้องขวัญพกกระเป๋ามากี่ใบเนี่ย
ปกปิด
ไม่รู้งงมาก
เนี่ยหนูยังงงหมดเลยว่าน้องจะเอาอะไรใส่มาให้เยอะแยะเนี่ยหนูใส่แยกมาให้แล้วเนี่ย
เธอระหว่างนี้อย่าลืมอันนี้นะระหว่างนี้อย่าลืมอันนี้นะ
แล้วดูนะในกระเป๋าก็มีแต่ของตัวเองทั้งนั้นเลยผลิตภัณฑ์ของ
ใช้
ระหว่างนี้อย่าลืม
เราหมด
ของตัวเ
อันนี้นะ
เลยที่สุดอ่ะ
องนี่อันนี้คือเป็นลิปกล
อยากใช้แล้วค่ะ
ใช้จริง
อส
ผิวหน้านะจ๊ะ
ใช้จริงขายจริงเป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆ
อย่าลืมนะอย่าลืม ไวๆจ้ะกดไวๆออร์แกนิก
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆแล้วก็ปวดหัวมาก
150 กดให้หมดลูก อุตส่าห์ขอเขามา500กดให้หมดไม่ใช่ขอเขามาเยอะมากลดไปเยอะมากไม่กดไปน้อยมากคือแบบ
กดเลยกดเลยคือแบรนด์เขาดีจริงๆเพราะว่าหนูเคยไปแล้วอันนั้นน่ะเขาเหมือนให้หนูไปขายสำลี
กดไป เธอเคยขายไง เนี่ยเขาบอกให้พี่ติดต่องานหนูในวันเนี้ย
แล้ว ได้แล้วก็เขาว่าเอาสำลีมาให้หนูใช้เต็มเลย
นี่เห็นไหมเขาน่ารัก
แล้วก็ใช่แล้วก็พอใช้เสร็จแล้วนะคะสำลีปกติเวลาเราใช้อ่ะ ใช้สองแผ่นถูกป่ะเพราะว่าข้างหนึ่งฝั่งซ้ายข้างหนึ่งฝั่งขวา แต่ว่าสำลีของเขาว่าเป็นสำลีที่ไม่ได้ผ่านการฟอกเป็นสำลีออร์แกนิก
น่ารัก
ใช่แล้วเราก็แผ่นเดียวสามารถใช้ได้ทั้งหน้า